เปิดเปิดไมค์ยัง
ฮะ
เปิดไมค์ยัง ไมค์ที่ไปไหนอะ
อ้าวหัวไปไหนวะ
อีกแล้วเหรอ หายแล้ว
หัวหายไปไหนวะ
ไม่มีแล้วนะ
หายไปสองอันแล้ว
หายได้ไงวะ ป้ากูที่ไหนกูโดนป้าด่า ลูกค้า
มาแล้วจ้า
เฟซเป็นอะไรเนี่ย
เอาหัวไว้ไหนอ่ะ
อยู่อยู่ได้อยู่
ชัดอยู่ชัดอยู่
ใครเอาตัวรีวิว
ชัดมาก
โอ๊ยโอ๊ยตอบน้องโอเด้น้องโอเด้งอะไรมา
เออตอบหน่อยเดี๋ยวน้องโอหัวร้อนด้วย ตัวใครตัวมันด้วย
ตอบน้องโอ คอมเมนต์ไอ้ที่ ตอนนี้บอกว่าตัวรีวิวสามพันห้าปักหมุด
เอ้าหัวอยู่กับพี่ไม่ได้เหรอ
ปักหมุดตอนคอมเมนต์ก่อน กระโปรงยีนยาวลูกค้ามาดูกันว่ามันยาวแค่ไหนเนาะ เขาเขียนยาวอ่ะยาวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อ รู้ละ
รู้แล้วเห็นตัวแรกมารู้แล้วเข่าและเลยเข่าลงไปจบ
นี่ ใช่
เข่าและเลยเข่าลงไป
ยาวเหมือนกัน
ตามป้ายนะพี่นะเราขายสินค้าตามป้ายนะ
เนี่ย นี่นี่นี่ มาแพงเราก็ขายถูกขายถูกเราก็ขาย
อันนี้คือ เปิดให้ดูพร้อมกันเลย คือหนูก็ได้ดูของด้วยโชว์ไปเลยตัวรีวิวสับหน้า
สวยมาก
มาใหม่สด
อืมไม่สดได้ไงพี่
เราจะตีเป็น
มันดิ่งกระเดกกระเดาเลย
กระโปรงยาวตามป้ายนะคะความยาวก็คือเข่าและเลยเข่าลงไปตัวรีวิวสามพันห้าค่ะ
ดิ้น นี่สวยมาก
สีเจ้มๆเลย
อุ้ย
พี่
อาร์ทีไอเอที
ขาสั้น อะไร
อาร์ที ไอเอที อุ้ยงานปักนี่สวยมาก
สวยมาก อันนี้ออกหางตาลูกค้าค่ะ
นี่งานปักนะนี่พี่เขานะ
จะให้ลูกค้าดูใกล้ๆที ปักแบบไหน
นี่ ปักดอกไม้
ลูกค้าบอกไม่มีเสียง
ไม่มีเสียง
ดอกซากุระอ้าว
พี่โล
นี่ยังไม่เปิดอีก
พี่จ๋าได้ยินเสียงยัง อันนี้นะเป็นป้ายแคนาดาสีเหลืองนะคะพี่ขามันเขียนว่ากระโปรงยีนยาว
เขียนว่ายาวเลย
อ่ามันเขียนว่ายาวเลยน้องระบุมาเลยว่ายาวทีนี้หนูมาเปิดกันว่าความยาวแค่ไหนเมื่อกี้หยิบมาตัวแรกเห็นละ
สามพันเจ็ดนะครับ
ว่าความยาวตั้งแต่เข่าและเลยเข่าลงไปเรียกว่ากระโปรงยาวถ้ากระโปรงสั้นปนยาวให้มีเหนือเข่าขึ้นมานะคะพี่เอาเป็นว่าเรารู้กันนะ โอเคนะ
รู้อยู่ไหมที่นั่นไม่รู้
ถ้าสั้นล้วนคือสั้นและประมาณนี้เรียกว่าสั้นล้วนยาวล้วนคือเข่าและเลยเข่าลงไปเรียกว่ายาวนะคะ
บ้านนี้เขารู้ยาวนี่เลย อ่าเนี่ยดู
ถ้าผสมก็คือผสมนะ
สวยมาก สีเข้มมากไม่ดิบ
ตัวนี้ คล้ายๆคล้ายๆสัดส่วนคล้ายๆกระทิงคล้ายๆเจ
เออนี่วันนี้ก็ได้มั้ง
อาร์
ไม่ต้องอัน
ตัวนี้งานของแคนาดานะคะพี่งานแคนาดานะ
เนี่ยดูดิสวยมากนี่ไปเล่น
ตัวไหนหนีบได้ แยกราวหนีบไปเลยก็ได้ นี่นี่ประมาณประมาณเข่าแล้วเลยค่ะ
ไม่ขนาดนี้เป็นของคุณนะฮะ
หนูจะวางเลยเอวสูงกางเกงตัวเองเพราะฉะนั้นหนูเผื่อให้นะคะสำหรับคนที่แบบขายาวนะ
อันนี้ไม่ได้เลยนะฮะ
ถึงเวลาใส่จริงถ้าใส่เท่ากางเกงเอวสูงก็จะประมาณเข่าเข่าและเลยเข่าลงไปค่ะ เข่าและเลยเข่าลงไปสีเข้มและใหม่มาก
สีเข้มมาก
ตัวรีวิว สามพันห้าร้อย เอาไปเลยลูกค้า
เอช แอนด์เอ็ม นี่
เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เหลือไม่เยอะแล้ว เสื้อยืดญี่ปุ่นใกล้เต็มแล้วนะคะลูกค้า
อุ้ยคาโก
ยืดญี่ปุ่นวันนี้ใกล้เต็มแล้วกระโปรงยีนญี่ปุ่นมาปะ ไม่มี กระโปรงยีนญี่ปุ่นเนี่ยมามาปะ
ปงยินญี่ปุ่น
ไม่มานะลูกค้ากระโปรงยีนวันนี้มีแค่แค่ของแคนาดาอย่าง
กระเป๋าน่ารัก
ใครเอารีบเลย
จุกปอมโอ้โหเป็นจุก
กระโปรงยีนหายากมากตอนนี้ หายากไม่พองานใหม่มากๆด้วยนะคะ ส่งวันนี้เลยตัดยอดไม่เกินสามโมง
โอ้ไม่มากนะแคนาดาไม่มากเลย
กกรรส้มเหลือกี่ลูกอะแต่ ฮะ
ช่วยหอมันไปบด
กกรรไอ้บอสเช็คกกรรส้มให้พี่ที
เออ
นี่อะไรวะ
ไม่สวยพี่
ไม่ใส่ยังไงอะ
เฮ้ยงานปักสวยมาก
อ๋อ
เสือเปล่าพี่ไม่ใช่กระโปรงเอี้ยม
เป็นไหมมา กระโปรงแต่ว่า
มันมีเอี้ยมด้วย
เขามีทำไมอะ
ก็ไฮไลท์ไงพี่
แต่เขามีอันเดียวนะ
อ่างง
พี่นัทพรรับรีวิวครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณแม่หนูงงอ่ะมันมีอันเดียวอ่ะ
โอ้สวยมาก เนี่ย
คืออะไรวะ
น้องใส่เนี่ยน่ารัก
มองไปกันดูมาเลย
สวย
ตัวนี้ยาวค่ะ
ไม่รู้อ่ะเหมือนกันแต่น้องเป็นปักๆอย่างนี้ลูกค้าอ่ะ
เฮ้ยเสื้อนะ
กระโปรงมีไม่เยอะนะคะลูกค้า มาวันนี้น้องเป็นกระโปรงยีนยาวอันนี้เป็นสไตล์ มีกี่ลูก
นี่
เอามาห่อแล้วเหลืออีกสองถูกไหม
นี่ยาว
แต่เมื่อกี้ถามแล้วก็ยังเฉย
นี่สวยมาก
โอ้มีไซส์ใหญ่ด้วยบอสไปช่วยแตะก่อนไป เดี๋ยวมันตาย ช่วยกันหอบ โอ้ยอันนี้แขวนไม่ได้ค่ะลูก
เฮ้ยอันนี้มีสามแฉกอ่ะ แฉกอะไร
เขาเป็นสำหรับเดินเนอะแม่เนอะอุ้ยอันนี้
รีวิวเสื้อคอตตอนปกติมีไหมครับ
ได้ เดี๋ยวเปิดให้พี่อยากดูอ่ะเสื้อคอตตอนญี่ปุ่น รีวิวเสื้อคอตตอนปกติไหมคะเปิดจ้ะเปิด น้องแอดมินแจ้งในกลุ่มไปแล้ว ตัว Facebook นะคะช่วงนี้ถ้ามันไม่แจ้งเตือนพี่เข้ากลุ่ม Open Chat นะ
จะดู ไม่
จะมีการแจ้งโปรโมชั่นนะคะราคาสินค้ารายการสินค้าเข้าใหม่และ
เยอะมาก โอเคใครปวดท้องนี้
จะแจ้งว่ารีวิวงานอะไรทีนี้เนี่ย
ใครปวดท้อง
ส่วนถ้าลูกค้าขอรีวิวขอเป็น ไลน์ทาง Official นะคะหรือทางข้อความเพื่อไม่ให้รบกวนลูกค้าท่านอื่นนะคะถ้าจะขอรีวิวงานไหนสามารถทักส่วนตัวได้เลยเนาะไม่ต้องทักในกลุ่มเพราะเราจะไม่ได้ส่งในกลุ่ม
สวยมากวินเทจ
นะคะพี่
โอ้ใครได้ไปนี้โคตรคุ้มเลยเนี่ย
หน้าสีเข้มมาก
ไม่กิฟ
หนูหนูไปไวหน่อยนะเพราะว่า
หอมมาก
เดี๋ยวจะไม่ทันส่งนะพี่ วันนี้รายการญี่ปุ่น สองร้อย แอดมินโพสด้านล่างลูกค้าหางานไหนไม่เจอขอดูรีวิวก่อนได้
ขอให้บอก
บอกว่าสแล็กสวยมาก สแล็กกับอะไรวะ คูลอต แม่สแล็กกับคูลอต สแล็กกับคูลอต
เปิดกุหลาบไหมกุหลาบก็มา เดี๋ยวกุหลาบน้อยใจ
เห็นปะว่าที่พี่อ่ะไม่บอกหนูว่ามีอะไรมั่งแล้วบางทีกันแบบ มันน่าไหลอ่ะ
แล้วผมแรกผมลืม
ใครได้นะ
พี่นัทพร
นะพี่ดูไปก่อน ใครจะเอาอีกบอกนะคะ
น้อง น้องน้องส้มคนสวยบอกเมกาเมกาได้ไหมคะ
เมกา เมกาไม่มีแล้วค่ะพี่
นี่
เมกาไม่เหลือเลย เมกาป้ายส้มไปหมดเลย ลูกค้าเอาสองคนไม่พอขายเลยค่ะพี่ เสื้อคอตตอนที่น้องมีนี่งานเทพทั้งนั้นนะ
ยาวยาวเยอะเลยอ่ะ ยาวทั้งนั้นเลยนี่ มีแขวนป่ะพี่แขวนเนาะ
เนี่ย มีมีหลุดสั้นมาหนึ่งตัวนะ
แขวนเนาะ
อันนี้หนูรีวิวให้พี่เห็นเห็นเลยไม่โกงกัน เขาบอกตรงๆว่าเราขายสินค้าตามป้ายนะพี่นะ
ตัวเดียวพี่
ถ้าหนูเห็นของก่อน หนูจะบอกได้ให้ เออเขาเรียกว่าถ้าเราเห็นสินค้าก่อนเราถึงจะเห็นบอกลูกค้าได้เนาะ
นี่ นี่เห็นไปพร้อมๆกัน
เนี่ยอันนี้อันนี้เห็นพร้อมกันเลยพี่ของเพิ่งมาจริงๆ ของเพิ่งมาจริงๆ ให้พี่ดูเลยว่ามันยาวคำว่ายาวของแต่ละบริษัทน่ะคำจำกัดความของเขาว่ายังไง
ไปเรื่องนี้ไม่มีเลยนะ
นี่หนูวางสูงว่าเอวตัวเองเยอะเลยเห็นไหมบางตัวยาวก็คือสูงไปริ้วเลยนะ สูงริ้วเลยจ้ะหนูกางเกงใส่เอวสูงนะ
กระโปรงคาโก้นะฮะน่ารักมาก
ปิดสะดืออยู่นะ ยังเอาไม่อยู่เลย วางสูงแบบโล่ไปเลย ยู เอส นะคะพี่เขาขายาวนิดนึง
อืมสีขาวขาวโบ๊ะเลย
แบบนี้ แบบนี้เหรอ
นี่ขาวพวก
แบบไหนก็ไม่รู้นะแม่นะ น้องมีกระดุมนะคะ ไม่ติดนะ ไม่แขวนด้วย เพราะว่าน้องเป็นแบบ
ขาวชั่วน่าเชื่อมาอีกแล้ว
ปัดปาก ข้อดีของ ยู เอส คือคนอ้วนมีเสื้อผ้าให้ใส่ค่ะ เอาอีกบอกนะคะ กระโปรงยีน เดี๋ยวเปิดเสื้อคอตตอนญี่ปุ่นให้ดูนะคะ กับ กางเกงขาสั้นเนาะ ใครรอกางเกงขาสั้นสเวตเตอร์ เดี๋ยวจะเปิดให้ แล้วก็ส่งทันวันนี้นะพี่นะ
ใหม่มาก ดูดิพอผมไม่ติดกระดุมให้แล้วล่ะเมื่อย
นะคือตอนนี้
ติดกระดุมเสร็จแล้วพรุ่งนี้อะเสร็จ
เหงื่อเหงื่อหยดกระสุนสูงสูงลูกค้าร้อนมาก ไม่รู้มันจะร้อนถึงอะไรวะ
ของจริงนะฮะลีกลางแจงเลยฮะ
กลางแจ้งจริงๆลูกค้ามันจะแผ่นใส่
ไม่มีแอร์ไม่มีอะไรเลยนะฮะดูเอา
เดือดมาก
ของจริงครับกระตรงกระดิ่งได้
ไม่มีการปรับแสงเลยนะคะ แสงจริง แขวนได้เปล่าไม่รู้
ของจริง ดูดิสวยมากไม่คลิป
ปวด
ไปก่อนไป
แปะไอ้ตัวเล็กมาก่อน
ไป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  ปิดไม้ด้วยปิดไม้ด้วย ตัวเดียว
เหงื่อ
เดี๋ยวแป๊บเดียว
ว่าเหงื่อแตกอะไรวะ
ว่าแล้วมือแตกอะไร รู้ละรู้ละ
พี่ หนูขอวิ่งไปห้องน้ำแป๊บได้ปะ
ไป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  เดี๋ยวจัดการเอง
เหงื่อแตก
ไปเสร็จก็วิ่งกลับมาเลย
ใครขี้เร็วขนาดนี้วะ เนาะ แม่มีใครเอาอีกไหมกระโปรงนี้ ไอ
โอ้โหสวยมากนี่ลูกกอฟูนะลูกค้าดูดิ
กระโปรงยีนเอาไปไว้หน่อยลูกค้าจ๋าเอาเป็นว่าเห็นแล้วเนาะว่างานประมาณไหนนะงานสวยค่ะงานสวยน้องคลาสไซส์นะคะ
ป้าป้าป้า ไม่ ไม่ค้าอัน
หนูรูดละ
อัน
แตก
ไม่ไหวแล้วโอ้ยหางปลา
ขนลุกด้วยตอนนี้ แม่ค้าไม่ได้ร้อนหรอ ขนลุกด้วยจ้า
เออสองตัวแล้วพี่นี่แถมเขาแถม
อ่ะแถมลูกค้านี่คือเห็นพร้อมกันนะเขาเขียนยาวคือมันยาวไหม
เขาแถม
แถมนะ
เขาแถม
พี่ดูเลย แล้วก็ กระสอบอื่นๆอาจจะเป็นแบบยาวโล่ไปเลยก็ได้
นี่โอ้สวยมาก
นี่คือข้อดีของการที่รีวิวทุกตัว
ไม่แขวน จริง โอ้ยาวทั้งนั้นเลยนะดู
ไม่ได้ว่าสั่งแต่จะขายนะพี่นะ
อันนี้สันนะฮะยาวทั้งสันสองตัวเอง
อันนั้นไง
สองตัวพี่
ลูกค้าดูเลยตรงๆเรามันใจอยู่แล้ว
ขอแถมขอแถม ก็ไม่ขายอยากได้สันไง
ลืมดูแบรนด์ให้ลูกค้าว่ะ
ไปแล้ว
อย่าไปพุ่งไปสนใจแบรนด์เรานะเอาดูความสวยงามก่อน
โอ้อันนี้สวยคาโก้สวย นี่ลูกค้านี่โอ้โห
ดู
กลัวโน่นนี่โอ้ยซาร่า
ดูลูกค้าค่ะอันนี้สาราป้ายห้อยค่ะแม่
นี่ซาร่าป้ายห้อย
อันนี้เป็นแบบผูกผูกอะไรว่าปัก
โอ้
รีบ อะไรอะอะไรอะ
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าดอลลาร์ห้าสิบดอลลาร์
โอ้ยเกือบ
พูดไปดิ
พันกว่าบาท
พันกว่าบาท
สองพัน
พันกว่าบาทไม่ใช่สองพันพันกว่าบาท ร้อยร้อยร้อยละสามสิบ
อ้าว ทำไมกระโปรงเป็นอย่างเงี้ย
ร้อยละสามสิบเจ็ดห้าบาท
อ๋ออย่างนี้ลูกค้าขา
ร้อยสาม
เอาว่าเป็นอย่างนี้ตกใจหมด บังข้างนะคะลูกค้าบังข้างเวลาเดิน
พันกว่าบาท พันห้า
เนี่ยเลยหนูจะวางเอวแบบนี้นะหนูวางเอวแบบนี้นะพี่เผื่อได้เลยนะคะว่ามันจะถึงเวลาใส่จริงมันยาวกว่านี้แน่นอนเอาเป็นราวเหรอแม่ค่ะ
กระดุมแม่งเยอะพอ
กระดุมเยอะมันขอไม่ติดได้ไหมแม่
พอไปได้ ไม่ค้าเขาพูดนี่อยู่ลี่อันนี้ลีนะฮะดูดิ
เหงื่อแตกไปหมดแล้วพี่หนูขนลุกด้วยตอนเนี้ย
ลีสวยมาก
ขนลุกด้วยเหงื่อแตกด้วย ให้ถ่ายว่าเป็นอะไร
ค้าบอกอยากดูกางเกงทำงานสแล็กหญิงป้ายปลิวค่ะ
อ่าสิบาท
ตอนแรกยิงเหรอคะ
จัดไปมี คุณจะเปิดเองคุณจะเปิดไม่อยากจะคุยคุยเยอะเจ็บคอ
ไม่อยากจะ รีวิวลูกค้าเยอะมากเมื่อเช้าลูกค้าก็ชม
นี่ อุ้ยไม่แขวนนะสวยๆนั่นเลยไม่แขวน
ถ้าหนูทันวันนี้หนูเปิดหมดเลย
จัดไปสี่ห้า
ถ้าหนูทันวันนี้หนูเปิดหมดเลยแต่หนูขอไประบายของเก่าออกก่อน
มา แต่ตอนนี้คุณลุกอยู่
ขนลุกอยู่ของเก่าในท้องอะไม่ไหว
ตอนนี้คุณลุกอยู่ไปรีบ
เดี๋ยวหนูมา หนูรีบก่อนนะ
รีบว่าเอาไม่ใช่
ตอนนี้หนูขนลุกไปหมดละเหงื่อแตกด้วย ไปเอาระบายของเก่าในท้องนะในท้องออกก่อนแป๊บนึง กระโปรงยีนน้องเขียนว่าป้ายยาวนะคะ กระโปรงยีนยาวป้ายเหลืองแคนาดา
ติดต่อไปเนี่ย
เร็วหน่อยดิเฮ้ย พัดลมก็ไม่ช่วยตอนเนี้ย ลุกไม่หมดแล้ว
โอ้โหช่วยไม่ได้หรอกพี่รุ่นนี้ช่วยไม่ได้แล้ว
สติลูกค้าก็เกรงใจ
เข้าห้องเดียวเข้าห้องน้ำอย่างเดียวอ่ะ ช่วยได้
ห้องน้ำก็ร้อน ลมไปเป่า
<laughs> คุณจะเห็นภาพเลย
น้องเขาสีเข้มลูกค้าหนูวางภาพเห็นไหมหนูวางเผื่อเอวตัวเองนะคือแบบวางสูงกว่าเอวตัวเองนะเผื่อขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นถึงเวลาใส่จริงมันจะความยาวประมาณนี้เลย
ได้อ่าหมดแล้วหมดแล้วโอ้เห็นสวรรค์แล้วพี่ หมดยัง โอ้ยแควนแล้วสวยมาก
มันจะความยาวประมาณนี้อันนี้คือประมาณสะดือ
เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย
ประมาณสะดือเดี๋ยวช่างที่เกิดจังวะ
โอ้ไม่มันแควนเลยดิ
เอ้า
ร้อนพี่ร้อน
พี่โยนโยนไปข้างหลังให้น้องเขาขึ้นราวแต่ตอนนี้ขึ้นราวไม่ไหวละมันแน่นเนาะ
สวยมากลูกค้าสวยจริง
พี่ดูได้เลยนะหนูโชว์ทุกตัวแต่เดี๋ยวเพิ่งไปสนใจก่อนเพราะว่า
แต่ว่าเจเขาปวดท้องอยู่ต้องรีบหน่อย
หนูปวดท้องมากเลยนี่ มันบิดอยู่อ่ะพี่ต้องไปเอาของเก่าออกก่อนอ่ะใครเอาอีกบอกนะคะป้ายเหลืองแคนาดาแคปป้ายไป
อุ้ยสีแดงแรงดิสวยมาก
โอ้ยขนลุกพี่จ๋า
หนาวอ่ะพี่
เออหนาวขนลุกไปหมดแล้ว
คุณลุกอ่ะหนาว
สวยนะ เพราะว่าแขวนไม่แขวนไม่ได้ละเขาเต็มราวนะคะป้ายครับป้ายครับ
ใช่แขวนไม่ได้สวยมาก ไปอยู่ไหนไปอยู่ไหน
อ่ะป้ายเหลืองนะคะน้องเขียนกระโปรงยีนยาวแอบมีแซนๆนะตัวสองสามตัวเนาะ
ไปอยู่ไหน โอ้โห ใช่โอ้โห ยาวมาก
ที่แอบปนสั้นมาใช่ไหม
สองตัวสองตัว
หนูเปิดให้พี่เห็นเลยทุกลูกกระสอบอยู่ไหนคะที่เพิ่งมา
ไม่ นู่น
ตอนนี้น้องยังห่อไม่เสร็จนะคะพี่น้องกำลังไล่ห่ออยู่นะเหลือแค่ประมาณนี้แล้วนะ
เหลือไม่กี่ลูกนะลูกค้าสองสี่ อ่าลูกค้าเขามาเลือกเองนะเนี่ย
เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ นะคะเหลือเท่านี้อีกใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะเออแนะนำเหมาน้องกระโปรงยีนยาวหายากมากครับผมสวัสดีค่ะ
เหมาได้เหมาเลยครับ ครับผม ครับ